สวัสดีค่ะ วันนี้ ไปซื้อดอกไม้มา แทนตัวเก่าที่ใช้ไม่ได้เนาะเนี่ยตัวเก่าเขา ดอกดาเลีย ดอกดาเลียหรือดอกลักเล่ นี่ตัวเก่านะคะ เพราะว่าปีที่แล้วชะล่าใจ ไม่ได้เอาพลาสติกคลุม ปีก่อนโน้น หนาวของปีก่อนโน้นแม่ทิพย์เอาพลาสติกคลุม หลังจาก ช่วงฤดูใบไม้ร่วงจะเข้าฤดูใบไม้หนาวเนาะแม่ทิพย์เอาพลาสติกคลุมแล้วก็เอาใบไม้มาโปะอีกทีหนึ่ง เขาไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรปีก่อนโน้นนะ พอปีที่แล้วไม่ได้เอาไอ้นั่น ไม่ได้เอาพลาสติกคลุมคือชะล่าใจว่าเขาคงไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ พอ ไปคุ้ยดินดู ไปดูเง่าเขา เน่าอย่างนี้หมดเลยเนี่ย เน่าอย่างนี้ ใช้ไม่ได้คือไม่ได้เอาพลาสติกคลุมชะล่าใจ แต่บางอันก็เน่านะบางอันก็ไม่เน่าแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เน่านะ อย่างเงี้ยแต่ส่วนมากจะเน่า นี่คือดอกดาเลีย ดอกดาเลียหรือถ้าบ้านเราก็จะเรียกลักเล่เนาะเนี่ย เราก็เลย เมื่อวานก็เลยไปซื้อ มาแทนเพราะว่าอย่างเงี้ยดูเขาเน่า เง่าเขาเน่าหมดตัวนี้เพิ่งจะซื้อมาปีที่แล้วนะ ซื้อมาเพิ่มไง ตัวนี้เป็นดอกสีขาว ก็ คงจะเน่าต้น เนี่ยตัวนี้ยังโอเคอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า ดูเหมือน จะเน่าอ่ะแต่ไม่เน่านี่ตรงเง่าเขายังโอเคอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปฝังดินต่อ ทีนี้ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มเนี่ย ไปซื้อมาเพิ่ม ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้12หัว12ต้น12ต้นเนาะเนี่ย ก็จะมีหลายสีค่ะกันนะสีก็จะมีนี่สีแดง เนี่ยมีสีแดง มีสีออกม่วงชมพูหน่อยๆแล้วก็เป็นสีส้มโอรสเนาะสีนี้แล้วก็เป็นสีม่วงเนี่ยก็เลยไปซื้อมาเพิ่มตัวนี้ก็ประมาณ18เหรียญกว่า ไอ้ถุงเนี้ย18เหรียญกว่า ความที่ชอบดอกไม้ก็เลยไปซื้อมา เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมตอนเขาออกเขาจะออกแบบนี้ ออกแบบนี้ เนี่ย ชอบปลูกเนาะ ก็เสียดายตัวที่ปลูกไป ถ้าเรารักษามันก็ คงจะ อยู่ได้นาน แล้วหัวเขานี่ดูดิ หัวเขานี่จะใหญ่มากเลยนะ ตอนแรกเอามานะหัวเล็กๆเอง หัวประมาณนี้ เล็กๆตอนที่เอามา รอบก่อน ตอนที่เอามาปลูกใหม่ๆ หัวจะประมาณนี้ แต่วันที่เราไปขุดดูนะหัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ยิ่งกว่าหัวมันสำปะหลังอีก หัวใหญ่มาก เนี่ย ประมาณนี้เลย เป็นหัวอย่างนี้ บางอันนี้ใหญ่ยิ่งกว่าหัวมันแก้วอีก เนี่ย ก็เลยเสียดายก็แบบ อยากเห็นเขาอีกเนาะ ก็เลยไป ซื้อมาซะ เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า แต่ เดี๋ยวต้องลองเอาไปเสียบดู เสียบกลับเข้าไปใหม่ ก็ปีนี้ก็คิดว่าจะรักษาให้ดี จะรักษาให้ดีกว่าเก่า เนี่ย ทีนี้ก็จะมาเปิดดูดิ เปิดนี่ เปิดไอ้นี่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย เปิดไม่ค่อยจะเป็นเลย ตัวนี้เขาจะถัก ตัวที่ไอ้เนี่ย เขาจะถักเหมือนในนั่นน่ะ เหมือน พวก กระสอบข้าวอ่ะ เนี่ย ว่าจะปลูกวันนี้ก็เนี่ยเป็นสีใครสีมันนะ จะเป็นสีเงี้ย เขาจะมาแบบนี้ เป็นสีใครสีมัน ก็นี่เลย ตัวนี้เป็นสีอะไร มีอยู่3หัวนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีเหลือง เยลโล่ ก็จะไปปลูกดูหัวเขาหัวไม่ใหญ่นะ ตอนเอามาตอนแรกอะ หัวไม่ใหญ่ เนี่ย นี่เง่าเขานะ เนี่ย โอ้นี่ออก เริ่มมีหน่อแล้วนะ เริ่มมีหน่อแล้ว เนี่ย หน่อเริ่มขึ้นแล้ว มันต้องเก็บตั้งแต่เดือน ถ้าเราไม่เอาพลาสติกคลุม เราต้องเก็บออกตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกานะ ต้องเก็บออก ถ้างั้นถ้าเป็นน้ำแข็ง ถ้าอากาศติดลบเป็นน้ำแข็ง นั่นแหละทำให้เขาเน่า เพราะว่าเราไม่ได้เอาพลาสติกคลุมด้วย เนี่ย ปีนี้เราก็เลยคิดว่าพอถึงหน้านั้นต้องเก็บออก เราอยากได้ไปที่ไทยจังเลย ไม่รู้ว่า กลัวคือเราเอาไปแล้วไม่มีคนดูแลเนาะช่วงนี้เนาะเรายังไม่ได้ไปอยู่ เนี่ย อาจจะเป็นปีหน้าอยากเอาไปปลูกที่ไทย ขึ้นอยู่แล้ว คิดว่านะอย่างอื่นยังขึ้นเลยตัวนี้ก็ต้องขึ้น ยิ่งจะเป็นตลอดเพราะว่ามีแดดตลอดตัวนี้ก็ออกหน่อแล้วนะเนี่ย เห็นไหมหน่อเขาเนี่ยเป็นสีม่วงๆ ประมาณนี้เลย มีอยู่3หน่อเองมี3ต้นนะ มีอยู่3ต้นของถุงหนึ่งอ่ะมีอยู่3ต้นตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีเหลืองแล้วก็ ถุง ตัวนี้จะเป็นสีอะไร ฟูสันตัวนี้สีแดง ตัวสีแดงนี่ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกข้างนอก ตัวนี้สีแดงค่ะ เอาให้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นสีอะไร purple ตัวนี้เป็นสีม่วง อุ้ยคน ถุงสุดท้าย ถุงสุดท้ายเป็นสี นี่ก็ purple เหมือนกัน โอ้มันมีสองอย่างไง มันมีสองอย่างที่มัน อันนึงม่วงม่วงแบบม่วงเข้มแล้วก็ม่วงอ่อนๆ สองสี นี่แหละค่ะ มีแค่นี้ แค่นี้ก็พอแล้วพอได้ชมเนาะ ปลูกดอกไม้แทนตัวเก่า ที่เน่าไป มันมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก ฝนก็ตกทุกวันทุกวันเนี่ยตอนนี้ฝนก็ยังตกข้างนอกก็เลย ต้องอยู่ข้างใน greenhouse ไอ้ลังกล่องนี้ก็ว่าจะเอาออกก็ยังเอาออกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวให้พ้นอาทิตย์นี้ไปก่อน ถึงจะเอาออกเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะอากาศจะติดลบ